รายงานผล Garmin VivoActive สาม Music นะครับ หลังจากเปลี่ยนชุดฝาหลัง เนื่องจากว่า ขาใส่สลักสายนาฬิกาหักนะครับ แล้วก็ ตัว ยึดสาย ตัวยึดบอร์ดนะครับ ขายึดบอร์ดหักนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาชาร์จไฟได้ตามปกตินะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอใส่ชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ ครับนำมาวางไว้ที่บนมือนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูการทัชสกรีนนะครับนี่ฮะการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เข้าสู่โหมดกิจกรรมนะครับ ตรงนี้ เซ็นเซอร์ heart rate ก็สามารถทำงานได้ตามปกติพร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ มอเตอร์สั่นกด stop นะครับ ตรงนี้ก็ทิ้งไปนะครับ ก็พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อม ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ